เริ่มชมกันต่อครับ
รอบ แปดทีมคู่ที่สองสนามหนึ่ง สีน้ำเงินบ้านหนองกรดสีแดง แตงโมมหาชัยนะครับ สีน้ำเงินบ้านหนองกรดนำอยู่หนึ่งศูนย์จากผู้เล่นหมายเลขเก้าพัฒนาพันธ์สิงห์ผู้ตัดสินที่หนึ่ง ปรีชาคำพวงวิจิตร นกเวทเริ่มเกมแล้วครับแล้วก็ ฝั่งโน้นสมยศแฝงทรัพย์วิชวัฒน์พาบอลล็อกเข้ากลางพลุธาพลุธายัง เปิดข้ามฟากมาอังกุลบกตั้งคืนไป ให้พลุธาอีกครั้งหนึ่ง พลุธาพันสิงห์เอากลางไว้ปีวัดเกษี เปิดยกไป กลางขวายิงทันทีแม่ตรงนี้ เอาเลย ไปที่อดิศักดิ์ทองรักอดิศักดิ์ โดดตัดเบาไว้ตรงนี้
ผู้ตัดสินย้อนย้อนกลับคืนมาให้ฟาวล์นะฮะ ผู้ตัดสินย้อนคืนมานะครับ
นักกีฬาผิดพลาดก็
ย้อนคืนย้อนคืนกลับหลังมาให้ฟาวล์นะครับ ตั้งให้ตรงจุดนะฮะ
ฟรีคิกของทางฝั่งทีม บ้านหนองกรด บ้านหนองกรดอังกูลธรรมลือจะเป็นคนเปิดลูกนี้ อังกูล ยิงไกลครับโอ้โหบุญชัยอินกรัดไม่ตรงกรอบผู้ตัดสินปิชาคำพวงพิจิตรบอกมาลูกทัดบอลโดนผู้เล่นของทางฝั่งแตงโมมหาชัยออกไปครับ
ติดกันแย่น้ำเงินดีกว่า นี่มันนิ่งกว่ามันไม่มันไม่มันไม่เสี่ยง
เริ่มกันต่อโอ้โหเลยโอ้โหยกเท้าสูง
ตรงนี้อัน เปล่าแน่นอนนะ
ผู้ที่ได้ทั้งฝั่งทีม แตงโมมหาชัยได้ฟรีคิกครับ ฝั่งน้องก็สู้กันเข้มข้น สีเขียวเขยท่าคูณ ก็อาตพลจับแสงฟ้าไม่ได้ไหลเร็วออกมาอดิศักดิ์ทองรักอดิศักดิ์แต่นี้บางพลิกได้ไหมโดนเกี่ยวไปได้ครับลุง โดนตัดยกแม่ตรงนี้จะหนีหนีไม่ได้ครับ สุวิทย์คำตาโดนเข้าฟาวล์ครับหมายเลขสี่ของแตงโมมหาชัย วิทวัฒน์เล่นสั้นเร็วไปคือหลัง ชันไก่หูนี่อัตพลปัดมาได้ครับตรงนี้ ยกไปอีกทีหนึ่ง หมายเลขสิบเจ็ด
ลูกนี้มีเสียงนกหวีดดังขึ้นนะครับ น่าจะนอกกรอบนะอาจารย์
เกือบใกล้กรอบแขนโทษเหมือนกันแน่ลูกนี้ ฟรีคิกวิทยวัฒน์สุนทรบุตรจะเป็นคนเปิดลูกนี้ ระยะโอ้โหไกล ประมาณสิบกว่าหลา
ลูกนี้ถือว่ายิงยากนะครับมันใกล้จัด มุมมันใกล้จัดไม่ง่ายนะครับตรงนี้
นี่แหละเป็นกำแพงครับตรงนี้ บอลวนออกมาได้หรือไม่ครับ สามสิบเอ็ดนี่สุภเลิศศรีสุข ไม่ทันครับ ลูกทุ่มของบ้านหนองกรดพันธุธามาให้บุญชัยยิงกัดบุญชัยแต่นิดเดียวมา อดิศักดิ์ไปที่พันธุธาพันสิงห์ ขึ้นหลังมาอดิศักดิ์เบิ้ลมา ไม่ผ่านกองหลังนพเก้าจันศรีสกัดติดพันธุธาไปทางแคบไหลมาปิยวัฒน์เกษีโดน ฉกไปได้ครับโดย สุกิจ ศรีสุข อ้าว เดี๋ยวคิกของทั้งฝั่งทีม แตงโมมหาชัยสุกิจทุกมา ให้มาที่สุวิทย์คำตาปานตรงนี้วิทยวัฒน์สุนทรบุตรจับอยู่ไหมยกหนีไปแม่ตรงนี้ บุญชัยยิงกัดผู้ตัดสินพิชาเกียรติเจริญกุลชี้วิธีมุมตรงให้ทางฝั่งทีม
วิชาโพวิจิตร
วิชาโพวิจิตรแหม่เกาหัวผมร่วงเลยครับ
ต้อง
ขอไปด้วยเลย
ยิงไงแม่โอ้โหลูกนี้ เลขสิบเจ็ด อาชันศรีวิชัย เนี่ย ฟรีคิกของระหว่างทีม แต่มุมวิทยวัฒน์สุนทรบุตรจะเปิดตรงนี้ เปิดเรียกออกเส้นหลังไปครับ อัตพลจำแสงจะเปิดตรงนี้ อัตพลจำแสงเปิดไกลยอดยาวมาเปิดประตูทุบออกมาได้ครับเมธาพันธ์สิริพันธ์
มีโอกาส
ปัดออกหลังไปครับตรงนี้ ผู้เล่นยังไม่มาอีกหลายท่านเหมือนกันทั้งฝั่งทีมบ้านหนองกรดดูรายชื่อแล้ว มาได้ไหมลุยฝากให้สุปกรณ์ก็ตายท้อง มาที่ ขวาตัติกรนิรัตน์เคาะพื้นไว้โอ้โหโดนฉกมาแล้วลูกนี้ เดี๋ยวมาเลขห้าสติธรบุญเกิด เล่นสั้นมา เดี๋ยวประกาศจัดสีเปิดเปิดเกี่ยวไม่ทันอากูลเลาะหนีออกมา อากูล ไปทางแคบจังหวัดเปิดเข้ากลางไปทันไปตันติกรนิรัตน์ โอ้ตัดสินปรีชาคำพงวิจิตเป่า จังหวะที่ตันติกรนิรัตน์โดนเข้าสกัดฟาวล์ บ้านหนองกรดปิยวัฒน์เกษี จะเป็นคน เปิดลูกนี้ขึ้นไปครับปิยวัฒน์เกษี ซ้ายโอ้ยิงไปติดกำแพงของผู้เล่นทีมแตงโมมหาชัย สุปกรณ์กระต่ายทอง สุปกรณ์กระต่ายทองเปิดมา ปิยวัฒน์จับอยู่ไหมตอกส้นขึ้นมาให้สุปกรณ์ยิงไกลผมไม่เข้ากรอบผ่านเสาแรกไปครับ สาวประตู เมธาสิริพันธ์ จะเปิดลูกนี้ขึ้นมา เมธาเปิดเป็นสุปกรณ์กระต่ายทอง ปันธาภาสิงห์ ยิงไกลเลย ไป เริ่มสุกิจ อากูลคำบรรลืออากูลยิงไกลแม่ข้ามคานครับลูกนี้
ยิงข้างเดียวเลย
เออ ตันติกรบล็อกไว้ได้ให้ปทุธา ทาไปที่ปิยวัฒน์เกษีปิยวัฒน์ซัดด้วยซ้ายหัวประตูเซฟด้วยเท้าเมธา
ยิงข้างเดียว
สิริพันธ์
ตายที่ก็
โอ้โห บุกต่อเนื่องครับ ปิยวัฒน์เกษีของบ้านหนองกรด ปิยวัฒน์ เปิดเข้ามาแถวสองโดนตัดบอลได้เหมือนกันลูกนี้ธนิพรบุญเกิด ต่อต่อมาไม่มีใครครับบอลมาถึงอรรถพลจำแสงผู้สามประตู อรรถพลวางเปิดยาวมา ปิยวัฒน์เกษียิงไหมโอ้โหลูกนี้เหยียดขาครับไม่ถึงกับตันติกรนิรัตน์ เกือบไปเหมือนกัน
เอาโส โสทีม ทางลับเนี่ยโอเคเยี่ยม
เอาเอาบอลลงมาได้ไหม ต่อจากนี้จะเป็นคู่อาวุโส อีกทีมนึงทางลาวเจอกับ
เทศบาลนิคมทุ่งโพทะเล
นิคมขอรายชื่อนะครับนิคมทุ่งโพทะเล
ครับ
ทางลาวส่งมาแล้ว เป็นอดีตผู้จัดการทีมสโมสรกำแพงเพชรเอฟซีเหมือนกันเลยผู้จัดการทีมทางลาวซีเนียร์ ไปเล่นระดับประเทศมาเหมือนกันโอ้โหนี่โดนตัด โอ้จะสินสมยศแฝงครับต่อเล่นเร็วมานะครับมาตรงนี้สุภวัฒน์สุนทรบุตรโดนชกมานะครับมาตรงนี้ เห็นเป็นยังไงลูก ยังไม่ได้เล่น เล่นแล้วมาเหมือนกัน ไปได้หรือไม่ครับชนินทรมุดกระปอดเกียรติทางขวา สักไก่ไหมลูกนี้โอ้มาตะพลจังแสงคว้าไม่ได้ครับ อัตพล วางบอลออกซ้ายไปสุภกรกระต่ายทอง สุภกร สิบ อาจารย์บอลเหมือนกัน โดน เกี่ยวด้านหลังครับ หมุนใช้ยิงไก่ครับจะเป็นคนเปิดตรงนี้ขึ้นมา หมุนใช้ยิงกันจะเปิดตรงนี้ หมุนใช้เปิดจอดข้ามผ่านครับลูกนี้ โอ้ฝั่งรถทำแร่กับเสยท่าปูน เสยท่าปูนสีม่วง ทำแร่สีแดงฝั่งสนามสอง ตัดไก่ไม่ตรงกรอบครับลูกนี้นพเก้าจันศรี ตอนนี้ก็เข้าไปดูใน YouTube กันได้แล้วนะครับเอาลงมาเมื่อคืนนี้ ถึงตีสาม ว่าน้องๆจะไม่ได้ดูกัน เต็มเหมือนกันตรงนี้ บอลมาถึงคนหมายเลขสี่ สุวิทย์คำตาตอนนั้นก็เป็นหมายเลขเจ็ดของทางฝั่ง บ้านหนองกรด อาโทมาปิวัฒน์และ สุวิทย์ อาดิศักดิ์เข้าด้านหลังฟาว ยังหนึ่งศูนย์เหมือนเดิมสีน้ำเงินบ้านหนองกรดนำอยู่กับสนามหนึ่งสีแดง ทีม แตงโมมหาชัย และเปิดนี้กันไปครับแตงโมมหาชัยชนินทรบุญเกิดมา ชนินทรบุญเกิดปัดไกลมาไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ บอลเริ่มเล่นใหม่ครับทั้งฝั่งทีม บ้านหนองกรดยังนำอยู่หนึ่งศูนย์ครับ เวลาก็เลื่อน เลยมาเรื่อยๆ
ขออนุญาตจากครับ สตาฟโค้ชดูนักกีฬาด้วยนะฮะดูนักกีฬาด้วยนะครับ ที่นอนอยู่ฮะดูด้วยนะฮะดูด้วยสตาฟโค้ชดูด้วยนะครับ มาพบแพทย์ได้นะครับแพทย์มีนะครับแพทย์สนามเรามีนะครับ ดูนักกีฬาก่อนนะฮะสตาฟโค้ชครับ
ตอนนี้ผู้รักษาประตูของทางฝั่งทีมแตงโมก็นอนเจ็บเช่นกัน เริ่มกันต่อครับนพเก้าจันทร์ศรีเปิดออกมาลูกนี้ ออกไหมบอลออกอีกกฤษณพงศ์ จะทุ่มลูกนี้ขึ้นมาครับจังหวะแตงโมมาชัยกฤษณพงศ์เสมบางทุ่มไกลก็มาวิศวัตสุนทรบุตรยกมาไม่ผ่านตัดติกรเปิดยกมาให้ปิยวัฒน์เกษีดึงพลิกล็อกมายังไม่มีจังหวะเปิดครับ ขวางมาทางขวาให้ตันติกรเน้นรัก ตันติกร โดนเข้าสกัดฟาวครับ ฟรีคิกมาระหว่างทีมบ้านหนองกรด ให้ปิยวัฒน์เกษี ปิยวัฒน์ล็อกเขากลางแล้วล็อกยิงไกลไม่ตรงกรอบครับตรงนี้
มวยวันนี้ครับวัด ไหวเลยแหละ ไม่ไหวเลย
ได้ไหมนพเก้าจันทร์ศรีออกขวาไปกฤษณพงษ์เสบางฝากไปเต็มเลยตรงนี้ วิทยวัฒน์สุนทรบุตรพลิกไปได้ไหมตรงนี้โดนชกไปนะครับตรงนี้หมายเลขเจ็ดของบ้านหนองกรด ปีวัฒน์เกษีไหลเร็วไปโอ้โหน้ำหนักดีครับจังหวะนี้ล็อกลงเปิดไม่ทะลุครับไป โอ้ยดักไม่ได้เอาหมายเลขเจ็ดเอาคืนมาได้ครับกลางของกลางมันแถวสองไอ้ตัดที่ก้อนใส่เข้าขวายิงเต็มข้อโอ้โหประตูซูเปอร์เซฟมาลูกนี้เมธาสิริพันธ์ โอ้โห ยิงเข้าข้อเข้ากรอบประตูสุดยอดนะครับตรงนี้ เมธาสิริพันธ์ เซฟไม่ได้ครับมุมปากออกมาได้ออกข้างทุ่มออกหลังก็เตะมุม บ้านหนองกรด อนุสาพานสิงห์ไม่ตันติกร สะดุดนะโดดตัดโต้กลับไปนะครับตรงนี้ทางฝั่งทีม ไปผ่านหมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ดก็คือ ธีรวุฒิเกตมี จำใส่เบอร์เจ็ด
ขออนุญาตครับสำหรับทีมนักกีฬาทีมมหาชัยนะที่เจ็บอยู่ข้างสนามนะท่านมาพบแพทย์ได้นะครับ รู้สึกว่าจะเจ็บเยอะ เดินไม่ไหวนะสตาฟโค้ชดูด้วยนะฮะ ดูด้วยนะครับ
แพทย์ต้องไปหานักกีฬา
แพทย์แพทย์คุณคุณหมอครับ ขอ
เพราะหมอไม่เจ็บ
เออ รู้สึกว่านักกีฬาจะเจ็บเยอะเจ็บเยอะ ขอความกรุณาคุณหมอด้วยแพทย์ครับ เจ็บเยอะครับนอนเลยนะ
ไปตรงนี้อังคุณเขาไม่ลื่นไหลไหมตรงนี้ไม่ทะลุครับ ใส่นพเก้าจันทร์ศรี
มุมมันอ่ะ นั่นแหละเจ็บเยอะหมอมันนอนในมุม
สตาฟต้องมาแจ้งทางเจ้าที่พยาบาลรพสตบ้านหนองกรดนะครับอยู่ในเต็นท์กองบริการก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง
อ้าว เป็นยังไงภาพตัดไปยังในสนามต่อเลยครับอาจารย์
โอ้โหหมายเลขอะไร ก็
หมายเลขอะไรครับ
ไอ้กิจไอ้สุปกรณ์กระต่ายทองใช่ไหม
โอ้โห
เอาสองศูนย์แล้วครับ
ลูก
งานหนัก
ที่สองขึ้นแล้วครับหนองกรดสองศูนย์ครับ
โอ้โหหมายเลขอะไร
ตะกี้
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดครับ
เออ
แต่แตงโมมหาชัยก็ยังไม่ยอมนะฮะ ยังไม่ยอมเนี่ยหวังจะตีไข่แตกให้ได้นะครับ
สองศูนย์งานหนักสองเท่าครับ สิบก่อนนี้ลูกศิษย์อาจารย์บอลนะครับเนี่ยรอบแปดทีมสุดท้ายสนามริมปิงนี่ Prime Minister ครับ กติกรนิรัตน์โอ้โห ได้ทุ่มครับทางฝั่งนี้ อาชันศรีวิชัยเปิด แตงโมไม่มีอะไรจะเสียนะครับ กติกรของบอลมาได้ครับตรงนี้ แถวสองยิงไกลข้ามคานเกือบไปเหมือนกันลุงนี้ทางฝั่งทีมแตงโมมหาชัยครับ หมายเลขสิบพอดีไม่ยังไม่ใส่เบอร์มาให้ ศูนย์ต่อสอง
หนึ่งศูนย์ครับ
ใครนำสีอะไรแดง
สีสีแดง
สีแดงชนะนะ ฝั่งโน้น ครึ่ง
หำหำแหล่ไหม
ครึ่งแรกนะครึ่งแรกครึ่งหลังฝั่งโน้น
อะไรนะ
ครึ่งแรกครึ่งหลัง
ไม่ทราบหมดแล้วมั้งครับอาจจะไอ้ผู้ตัดสินเดินกลับแล้วไม่ใช่เหรอ
เหรอ อ๋อหนึ่งศูนย์
หมดลูกน่าจะหมดแล้ว ใครนำ
หำแหล่
หำแหล่ชนะใช่ไหม
ชนะอาทีมสีเขียวเสยท่าคูณ
หนึ่งศูนย์ใช่ไหม
หนึ่งศูนย์ ก็มีหมดครึ่งครึ่งหลังนะ
ครับหมดเวลาในการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังนะครับสกอร์
ครับ
สองศูนย์
หนองกรดชนะไปสองศูนย์นะครับ
จากหมายเลขเก้าพนุธาปานสิงห์และหมายเลขสิบเจ็ดสุปกรณ์กระต่ายทอง
ครับผู้ทำสกอร์ให้ทีมหนองกรดนะฮะ
แตงโมมาใจก็มาถึงรอบนี้ได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
สุดยอดครับแตงโมก็เล่นดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะฮะ
ครับ
ดีครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้จัดการทีมทุกทีมเลยนะครับขอขอบคุณอย่างสูงนะครับที่ท่านได้นำ